ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้แฟนไทยบอกได้เลยว่าเสียดายไมคอนโพสต์ภาพระหว่างทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางไมคอนคาโดโซที่ประกาศนะฮะ ก่อนหน้านี้ว่าอยากจะเล่นให้กับด้านของทีมชาติไทยแต่ทว่าติดปัญหาบางอย่างที่ไม่เอื้ออำนวยไมคอนคาโดโซไม่สามารถที่จะเล่นให้กับด้านของทีมชาติไทยในตอนนี้ได้ล่าสุดเจ้าหนูไมคอนคาโดโซที่กำลังเดินทางสู่ความท้าทายครั้งใหญ่กับทีมอะคาเดมี่ของบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวร่วมแข่งขันรายการในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยการโพสต์ภาพคู่กับทางด้านของธงชาติบราซิลซึ่งนั่นทำเอาแฟนๆไทยต่างก็แสดงความคิดเห็นในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเสียดายในฝีเท้าของเจ้าหนูไมคอนคาโดโซเป็นอย่างมากหากทีมชาติไทยมีนักเตะแบบนี้ภายในทีมรับรองนะฮะยกระดับศักยภาพทีมสู่ระดับท็อปของเอเชียได้อย่างแน่นอนสำหรับไมคอนคาโดโซถูกส่งลงสนามกับทีมตัวคัดเลือกเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกพร้อมกับสร้างผลงานยิงประตูอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสสูงที่ไมคอนจะได้รับการเซ็นสัญญาจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกและอนาคตอันใกล้นี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลเพิ่มเติมในครั้งนี้แบบพี่สาวเขาด้วยเช่นเดียวกันครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้น่าเสียดายจริงนะฮะน่าเสียดายสำหรับแฟนบอลด้วยในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หัวเรือใหญ่ช้างศึกชุด Blue Lock เผยเคล็ดลับในการคว่ำแชมป์อาเซียนอินโดนีเซียโดยงานนี้เอเมอร์สันเปเรราให้สัมภาษณ์หลังชนะอินโดนีเซียนัดที่ 2 ของศึกโซเอิร์ธออฟอัสได้ในครั้งนี้ซึ่งเอเมอร์สันเปเรราหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุด U20 ปีได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนัดที่ 2 กับการแข่งขันในศึกฟุตบอลโซเอิร์ธออฟอัสคัพสำหรับเกมนัดที่ 2 ทีมชาติไทย U20 ปีเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 2-0 พร้อมกับมี 3 แต้มผ่าน 2 นัดหลังจบนัดแรกนะฮะที่เราแพ้เกาหลีใต้มาเราก็กลับมาทำการบ้านอย่างหนักและเราเองนั้นก็กำชับให้นักกีฬาเนี่ยพยายามจะสู้ในทุกจังหวะนะเล่นแบบดุดันเข้าไว้เน้นเกมให้กับคอมแพคมากยิ่งขึ้นตลอดเวลาและก็ทีมของเรานั้นสามารถทำได้ดีในครึ่งแรกก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นในวันนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดผมคิดว่าชัยชนะจากนัดนี้มีความสำคัญเพราะแมตช์หน้าเราต้องพบกับทางด้านของทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งเป็นเกมที่ยากเลยนะชัยชนะในเกมนัดนี้จึงสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมากสำหรับเกมต่อไปผมคิดว่าเราเองนั้นต้องพยายามจะเล่นอย่างเกมในวันนี้และพยายามที่จะทำให้เต็มที่เพราะอาร์เจนตินานั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็มีประสบการณ์เราต้องเพิ่มความดุดัน ผมเชื่อว่าการถ้าเราได้เล่นแบบวันนี้เราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีขึ้นฐานะที่ผมนั้นเป็นคนบราซิลการเจอกับอาร์เจนตินาผมก็มองว่าเป็นเกมที่คลาสสิกผมต้องการชนะทุกครั้งที่ลงสนามเจอกับทางด้านของทีมชาติอาร์เจนตินาก็ยอมรับว่ามันยากหน่อยแต่ก็จะพยายามทำเต็มที่ส่วนด้านรัฐภูมิพานขจรนะฮะที่ยิงประตูที่2ของเกมนี้กล่าวเลยนะว่าผมก็จะพยายามทำเต็มที่เสมอครับถ้าเพื่อทำประตูทีมชาติของเราเพื่อคนที่คอยเชียร์และคนที่คอยส่งกำลังใจแรงเชียร์พวกเราทั้งเกาหลีใต้และที่ประเทศไทยสำหรับประตูที่ผมทำได้ก็ยอมรับเลยนะว่ามันเป็นสัญชาตญาณในครั้งนี้ล้วนๆบอลมันไหล มาตรงหน้าผมก็ยิงไปเลยไม่ได้มองข้างหน้าด้วยซ้ำไปโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุด 20 ปีจะแข่งขันฟุตบอลรายการ Seoul Earth of Us Cup นัดที่ 3 พบกับทีมชาติอาร์เจนตินาที่มองดกเมนสเตเดียมวันที่ 1 กันยายนเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด 20 ปีในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโคตรโดนใจแฟนไทยโค้ชปาร์คกีวอนตอบแล้วทำไมต้องต่อสัญญาในการคุมทีมชาติไทยนะโดยกันนี้ทางด้านโดนใจแฟนลูกยางไทยนะฮะสำหรับทางด้านของโค้ชปาร์คกีวอนหัวหน้าโค้ชทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่เพิ่งจะพาทีมสร้างผลงานกระหึ่ม SCA V League 2024 โดยผงาดคว้าแชมป์2สนามซ้อนด้วยการเก็บชัยชนะ 6 เกมรวดนะฮะโดยเสียไปเพียงแค่ 1 เซตเท่านั้นซึ่งโค้ชปาร์คกีวอนก็กำลังใกล้จะหมดสัญญากับทางด้านของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ทว่ามีการยืนยันแล้วว่าโค้ชปาร์คกีวอนจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในการคุมทีมชาติไทยอย่างแน่นอนโดยโค้ชปาร์คเองก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่เจ้าตัวเนี่ยต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ในการคุมทีมชาติไทยโดยเขาระบุเลยนะว่าผมไม่ได้แค่จะเป็นโค้ชเฉยๆนะผมรักไทยและก็คิดว่าทุกคนในทีมคือลูกๆและก็ครอบครัวของผมซึ่งนั่นทำเอาโดนใจแฟนๆลูกยางสาวไทยในครั้งนี้เลยทีเดียวส่วนโค้ชเกาหลีใต้ได้แต่หัวใจไทยไปสำหรับโค้ชปาร์คกาคีบอลในวัย 73 ปีถูกสมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ส่งมาช่วยพัฒนาทีมวอลเลย์บอลชายไทยโดยหลังจากที่โค้ชปาร์คเข้ามาทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาและก็ถูกยกระดับในแบบที่ก้าวกระโดดเป็นอย่างมากมีความแตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมมาแล้วเปลี่ยนแปลงจริงๆนะฮะโค้ชปาร์คกีวอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ลุยกันต่อนะฮะเมื่อทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเร่ตกลงที่จะปล่อยทัสกิเซโกะย้ายไปที่สโต๊กซิตี้ โดยกันนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่อดีต เก่าแชมป์เจลีก4สมัย ปล่อยทัตสึกิเซโกะกองกลางที่ย้ายซบสโต๊กซิตี้ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกรองเป็นที่เรียบร้อยดาวเตะในวัย 26 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรเล่นในทั้งกองกลางตัวรับ แบ็คขวาเซ็นสัญญาร่วมทีมช่างปั้นหม้อเป็นเวลา 3 ปีหมดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายนส่วนผลงานกับฟอนตาเล่ในช่วงซีซั่น 2024 ลงเล่นในลีกไปแล้วทั้งสิ้น 25 เกมทำไป 3 แอสซิสต์ลงเล่นเจแปนซูเปอร์คัพ 1 นัด และก็ลงเล่นเอ็มเพอเรอร์คัพ 2 นัดสำหรับนัตสึกิเซโกะย้ายมาจากทางด้านของโยโกฮาม่า FC มาร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เมื่อปี 2022 โดยเจ้าตัวเคยเล่นร่วมกับทางด้านของชนาธิปสงกรสินมาแล้ว ส่วนความสำเร็จกับทีมอยู่ในชุดแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพ 2023 และก็แชมป์เจแปนซูเปอร์คัพ 2024 ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เจ้าบาสได้เปิดเผยความพร้อมของไทยก่อนจะบูตนิวซีแลนด์เปิดหัวฟาดฟุตซอลคอนติเนนทัลในครั้งนี้ โดยสราวุธพาราพฤกษ์นะฮะนักฟุตซอลชายทีมชาติไทย เผยความพร้อมก่อนที่จะลงสนามดวลทีมชาตินิวซีแลนด์ในศึกฟุตซอลคอนติเนนทัลฟุตซอล 2024 นัดแรกในค่ำคืนวันนี้เวลา 19:30 น.การฝึกซ้อมครั้งนี้มิเกล บรดิโกแม่ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกนำ 16 นักเตะตามรายชื่อที่ประกาศไปลงฝึกซ้อมเน้นไปที่แท็กติกและการเข้าทำใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยก่อนการฝึกซ้อมเจ้าบาสสราวุธพราพฤกษ์นะฮะก็ได้เปิดเผยหลังมีชื่อกลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งว่าดีใจเป็นอย่างมากครับที่ได้กลับมาเล่นทัวร์นาเมนต์กับทีมชาติไทยกันอีกครั้งมารอบนี้ตั้งใจเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่ได้เข้ามาแต่รอบนี้ก็มีแรงจูงใจมากเพราะทุกคนก็หวังอยากจะมีชื่อไปเล่นฟุตซอลโลกก็พร้อมที่จะสู้กับคู่ต่อสู้กับทุกทีมที่ได้จ้องเจอในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาตินิวซีแลนด์ศึกฟุตซอลคอนติเนนทัลฟุตซอล 2024 นัดแรกในวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม เวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรี วัดโบสถ์ดอนพรม ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ และก็ช้างศึก Official ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสมาคมฟุตบอลอนุมัติจ่ายเงินทีมไทยลีก 3 งวดแรกวันที่ 2 กันยายนที่จะถึงนี้ โดยการนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมจะจ่ายเงินสนับสนุนงวดแรกก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่ โดยงานดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็ประธานของเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดอนุมัตินะฮะในการจ่ายเงินสนับสนุนงวดแรกเนี่ยให้กับพนักงานของสโมสรสมาชิกในศึกไทยลีก 3 ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 2 กันยายน โดยสโมสรสมาชิกในศึกไทยลีก 3 ในฤดูกาลนี้ได้รับการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นจากฤดูกาล 2566 ไทยลีก 3 สโมสรละ 1 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดมาดามแป้งนายกสมาคม อนุมัติเงินจ่ายรอบแรกแล้วจำนวน 25% หรือสโมสรละ 250,000 บาทสำหรับการแข่งขันไทยลีก 3 ฤดูกาลใหม่นะฮะจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 14 กันยายนเป็นต้นไป การแข่งขันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 โซน และก็นำทีมแชมป์กับรองแชมป์แต่ละโซน ผ่านเข้ามาเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกเพื่อจะหาตัวแทนอีก 3 สโมสร เลื่อนชั้นไปเล่นในรายการเมืองไทยไทยลีก 2 ฤดูกาล 2568 ในครั้งนี้กันต่อไปนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ